กลับมาคุยกันต่อครับกับรายการร้อยแปดพันเก้าเรื่องราวชวนคิดนะครับ ได้รับการสนับสนุนจากผลิตภัณฑ์ mornoppornt
ครับผม
ครับผลิตภัณฑ์ฟื้นฟูสุขภาพ
ครับ
อยากจะรู้ ข้อมูลอะไรที่มันเป็นความรู้ที่เราก็คุยคุยกันอยู่นี่นะฮะหรือมากกว่านี้เนี่ย ต้องไปดูในเว็บไซต์อาจารย์นะ
ในเว็บไซต์ได้เลยครับที่
อืม
ดับเบิลยู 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 ดอท mornoppornt ดอท คอม
อืม
นะครับ M O R N O
P P
P P O R N
O R หมอนอืม
นะครับ dot com แต่ถ้าอยากรู้เรื่องไม่ควรรู้
อืม
ดับเบิลยู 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 ดอท เวน ดอท คอม
<laughs>
รู้ได้แต่ถ้า
เออดีว่า mornoppornt นี่ท่านเป็นผู้ชายนะเพราะ
ครับ
ครับ
มันเขียนเป็นภาษาอังกฤษ M O R เนี่ย
ครับ
ครับ
มันอ่านออกเสียงไม่ดีก็หม้อนพพรหม้อนพพร
อ่า ฝรั่งฝรั่ง
อืม
เออ
เสียงจะสำเนียงจะเป็นอย่างนั้น
หม้อนพพรเออ
นะแต่แต่ปรากฏว่าคนที่
mornoppornt ครับ
คนที่เข้ามาถาม
ครับครับ
นะ ปรากฏว่าเรา เรา เรา เราคำนวณจากประมาณสัก สิบห้า วันนะ
ครับ
ช่วงระยะที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
มีคนเข้ามาประมาณสักหมื่น หมื่นห้าพันคลิก
หมื่นห้าพันคลิกนี่นะครับ
มี หมื่นห้าพันคลิก
โอ้สิบห้าวันหมื่นห้าพันคลิกนี่เฉลี่ยออกมาเป็นวันละพันเลยนะอาจารย์
อ่าแล้วก็มาตั้งคำถามโน่นถามนี่นะ
อืม
แล้ว
อืม
แยกเป็นคำถามผู้หญิงคำถามผู้ชายเนี่ย
อืม
ปรากฏว่าคำถาม คำถามผู้ชายเนี่ย ร้อยแปดคำถาม
อ่าร้อยแปดคำถาม
อ่าคำถามผู้หญิงเนี่ย
พันเก้า
อ่า
ชื่อรายการ
เกือบเกือบสองร้อย เกือบสองร้อย
ไปอีกเท่าหนึ่ง
อ๋อ ครับ
อ่า เกือบ เกือบเท่าตัวนะ
แต่ว่าสองเท่า
ครับ
แสดงว่าผู้หญิงเนี่ยมีปัญหามากกว่า
อืม
ครับ
อันนี้หนึ่งนะ
ครับ
สอง ปัญหาจะมากกว่าหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าไม่มีโอกาสจะถามใคร
อืม
ต้องเข้ามาถามทางเว็บไซต์
ครับ
อืม
อาจจะเป็นคำถามที่ไม่อยากจะเปิดเผยตัวตนนะนะ
ครับ
แล้วพอตั้งคำถามขึ้นมาปรากฏว่าอาจจะไปตรงกับใจคนอื่นที่อยากรู้ในคำถามเดียวกัน แต่ไม่ต้องถามแล้วเนี่ยนะ
อืม
แล้วเขาก็ไปคลิกดูคำตอบจาก
ครับ
อืม
คำถามเหล่านี้นะฮะ
อืม
ประมาณหมื่นห้าพัน
อืม
คลิก
อืมจากสิบห้าวันเท่านั้น
ครับ
ประมาณใน ใน สิบห้า วันเนี่ย
นี่ไงฮะบางทีช่องทางที่ผมว่าจะว่าเด็กไปสอนไอ้ผู้ใหญ่ไปสอนเด็กอีกทีหนึ่งเนี่ย คำถามก็คือแล้วผู้ใหญ่เองมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องเพศ
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องชีวิตคู่เกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บที่มันต่อเนื่องมาจากเรื่องเพศสัมพันธ์เนี่ยแ
ครับ ครับ
ครับ
ค่ไหน
บางทีผู้ใหญ่ตีคลุมเองว่ามีความมีความรู้มากกว่า
ครับ
อืม
เพราะเกิดมาก่อนในขณะที่จริงๆแล้วบางทีเด็กอาจจะสัมผัสหรือคุ้นเคยกับเรื่อง
อืม
เรื่องนี้มากกว่าผู้ใหญ่
เด็กจะรู้ข้อมูลเร็วมากนะอาจารย์
ครับครับ
รู้รู้เร็วมากนะครับคือ
ครับ
มีเด็กระดับประถมต้นนะอาจารย์ประถมต้นคือไม่เกินป
ครับ
สี่เนี่ย ในชั้นเรียนที่เป็นชมคอมพิวเตอร์เนี่ยโรงเรียนโรงเรียนส่วนใหญ่ก็เด็กก็จะเข้าอินเทอร์เน็ตได้
ครับ
นะครับช่วงที่อาจารย์เชื่อไหมช่วงที่ครูสอนอยู่หน้าชั้นเนี่ยไอเด็กผู้ชายข้างหลังมันเข้าเน็ตโป๊ละมันเข้าง่ายอาจารย์
เว็บโป้นี่
อาจารย์ อาจารย์เขียนภาษาไทยคำหยาบคายสักอันแล้วนะนี่ไม่รู้จะชี้ช่องหรือเปล่าเนี่ยแต่ผมก็ไม่ต้องนะเขากระลอกมันรู้เรื่องหมดแล้วนะ
ครับ
ครับครับ
อ่า
กดไป enter เนี่ยจะมันจะลากไปทุกเว็บเลยที่ลามกจกกระเปรตเนี่ยอาจารย์
ครับ
โอ้
เอาเข้า Google นี่ครับอาจารย์
คลิปคลิปวิดีโอ
ครับ
ภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวขายของ ปลุกเซ็กโอ้โหอาจารย์
ครับ
มันง่ายยิ่งกว่าพลิกฝ่ามืออีกเพราะฉะนั้นเนี่ยสื่อมันมาอย่างนี้เนี่ยพ่อแม่เองเนี่ยไม่ได้แปลว่าจะรู้เรื่องนี้มาก
อืม
บางทีก็รู้มาผิดๆแล้วแถมยังไม่รู้อีกเนี่ยผมว่าเนี่ยบางทีเข้าไปในเว็บไซต์ mornoppornt ผมว่า จะได้เรียนรู้อะไรอีกเยอะ
เป็น เป็นความรู้ครับ
ซึ่งซึ่งซึ่งต่างจากเว็บไซต์อื่นๆนะครับเพราะเว็บไซต์ mornoppornt คือให้ข้อความรู้
เป็นวิชาการจริงผมเคยเข้าไปดูแล้วเป็นวิชาการจริง
นะครับเป็นวิชาการ ผลิตภัณฑ์นี้ก็ผ่านการรับรองจากอย.โฆษณาทางสื่อก็ต้องขออนุญาตไม่ว่าจะเป็นคอคทอะไรต่างๆหมดเลยนะครับแล้วก็ค่อนข้างเคร่งครัดเรื่องของเรื่องของ
อืม
การโฆษณาชวนเชื่อหรือการพูดเกินจริงหรือโฆษณาเกินจริงที่มีการออกไปจับของกระทรวงสาธารณสุขอยู่บ่อยๆนะครับซึ่งพวกเราก็อยู่ในแวดวงของกระทรวงสาธารณสุขอยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่พูดออกมาทั้งหมดแล้วก็เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์เนี่ยถูกต้องหมดเลย
อืม อืม อืม
นะครับยืนยันโดยผู้เชี่ยวชาญซึ่งเปิดเป็นคลินิกแผนปัจจุบันแล้วก็มีแพทย์เฉพาะทางแผนปัจจุบัน นะครับดูแลตรงนี้อยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้ไม่ใช่พวกประเภทขายเครื่องขยายขนาดอวัยวะสืบพันธุ์เพศชายที่ปรากฏแล้วก็ไล่จับกันอยู่
อืมอืม
นะครับหรือสนใจสอบถามผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมเนี่ยครับก็โทรมาในรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า สาม ศูนย์ แปด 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 นะครับ
อืม
เจ็ด เก้า สาม ศูนย์ แปด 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 ได้เลยครับ
อืมนี่นี่มันเป็น
แล้วอาจารย์ไปซื้อที่ขยายที่ไหนครับ
อะไรนะครับ
<laughs>
มีครับมีเยอะนะครับอาจารย์
โอ้เยอะแยะนะตามเว็บนะแต่
ครับน้ำมันจิ้งเหลนอาจารย์น้ำมัน
เออ
เออ
จิ้งเหลน
อันตรายฮะอาจารย์อันตรายมาก
แต่แต่ไม่รู้ว่ามันมันปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยหรือเป็นใคร
ไม่ปลอดภัยแน่นอนอาจารย์รู้อยู่แล้ว
มีจะมีใครรับรองใครรับประกันอะไรเยอะแยะนะครับ
ครับฮะ เออ ซึ่งบางทีอันตรายมากนะครับอย่างหมอนพรนี่มันสามสี่สิบปีอาจารย์ตอบปัญหามา
ครับ มีมี ครับ
ก็โอเคนะฮะ
ครับแล้วไอ้ของที่มันมีเพียงอันเดียวเนี่ยอย่าไปลองเล่นกับอะไรที่มันมีความเสี่ยงนะ
บางทีมีเป็นสื่อ
มันมันมีอันเดียวมันไม่มีอันอื่น
มันไม่มันแล้วก็มันงอกไม่ได้
มาแทนได้แล้ว
เออ
เหมือนหางจิ้งจกนะครับอาจารย์
หมายถึงอะไรอาจารย์
แต่ว่า
หมายถึงศีรษะ
ไฝหูดหูดอะไร
ศีศีรษะอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
นะเราจะใช้ยาสระผมอะไรสักอย่างเนี่ยเราต้องคิดให้ดี
อ๋อ
เราเราไม่ได้มีหลายศีรษะให้มาลองเล่น
อ๋องั้นเรา
อ๋อ
เออ
อย่าไปพูดของสูงเลยอาจารย์
พูดครับ
<laughs> เรามาเล่นของต่ำดีกว่า
นะครับ
เอามาเบรกที่แล้วค้างไว้ถึงพฤติกรรมวัยรุ่น
ครับ
ครับ
กับการเลียนแบบที่บริโภคนิยม คำว่าบริโภคนิยมมันก็คือการจับจ่ายใช้สอยอย่างฟุ่มเฟือยแล้วยับยั้งชั่งใจไม่ได้
หลุยส์วิตตองที่อาจารย์ว่าถึง
นะ เออเนี่ยเขาแข่งกันมีอะไรกูก็จะต้องมีนะหลุยส์วิตตองในใบละเจ็ดหมื่นห้า
ครับ ครับ
ไอเราก็พยายามซักไซไล่เบี้ยมันว่ามันเจ็ดหมื่นห้ามันช่วยให้เกิดสติพุทธิปัญญาอะไร
ว่า อา
ครับ
<chuckles> ครับ
มันก็ตอบไม่ได้
ครับ
ครับ
เราถามว่าทำไมเจ็ดหมื่นห้ามันบอกมันมีใบเดียวในโลก
ครับ
ครับ
เราก็บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้บริษัทผลิตของมันต้องเป็นแมส
ครับ
ผลิตใบเดียวแล้วขาย
ครับ
เจ็ดหมื่นห้าพัน ไม่ได้มันต้องสักเจ็ดล้านห้านี่เชื่อ
อืม
ครับ
มันบอกถึงจะคล้ายๆกันแต่จะมีเอกลักษณ์ที่ใบเดียวที่ไม่เหมือนใบอื่น
ครับ
ทำไมครับ?
และอาจารย์ดูที่หนังมันสิคะนี่เป็นการทำจากหนังลูกวัว
ครับ
ครับ
อืม
ผมบอกถ้าหนังลูกวัวรองเท้าผมก็หนังลูกวัวว่ะพันสองเองอะ
ครับ
<chuckles> ครับ
นะมันก็ทำท่าจะเถียงเราอะนะผมบอกสงสัย กระเป๋าหนูนี่ทำจากหนังลูกวัวที่ตายในท้องแกะแล้วแพะเอาไปเลี้ยงให้อีกาฟักใช่ไหม
<chuckles>
เออ มันมัน
มันถึงโคตรแพงขนาดนี้เนี่ย
มันต้องคัดมา
เออมีใบเดียวในโลกไง
อืม
ครับ
เออมันก็ค้อนเรา
อืม
แต่แต่ แต่จริง ๆ อะ บาง กระเป๋าพวกนี้เนี่ยบางใบก็ สามแสน
ครับ
เจ็ดแสน
ครับ
นะ มมี
ใช่เดี๋ยวเล่าต่อนี้นะระวังคนไม่มีปัญญาจะซื้อเพราะพ่อแม่ก็ไม่ได้มีตังค์
ครับ
อืม
ครับ
มันต้องไปเช่าเอาที่หน้ามหาวิทยาลัย
มี
ครับ
มีให้เช่าเหรอ
มีให้เช่า
มีมีมีครับมี
อ๋อ
มีให้เช่าคืออยากคือ รสนิยมดีแต่ยากจนไง
ครับเช่า
คือเช่า
นี่ผม ผมรู้อัตรา ผม ผมเคยอ่าน
อืม
ครับ
อ่านข้อมูล
เช่าเช่ามาเดินแดะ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 อยู่แล้วจะไปเรียนสติปัญญาอะไรอาจารย์โมแต่ไปประโคมโหน
เช่าครั้งหนึ่งเนี่ย สามพันห้า ถึง สี่พันห้า
วางนำวางบัตรนักศึกษาไว้เช่าไปถือ
เช่าเพื่อถือนี่
อ่า
อวด
แล้วแล้ว
อ๋อ
แล้วก็ครั้งหนึ่งอะให้เช่า สิบห้า วันนะ
ครับ อ๋อ
ครับ
ยึดบัตรนักศึกษาไว้ยึดบัตรประชาชนไว้
ครับ โอ้โฮมี
อืม
มีคนไปเช่า
มีมีเช่าครับ
โอ้โถ อาจารย์
ไอ้ เขาให้วางเงินนะ
วางวางเงินด้วยเรามีหลักฐานอาจารย์เนี่ยเออ
วางวาง ครับ แล้ว แล้วคนเช่าเนี่ยบางทีไม่
อืม
ไม่ ไม่ ไม่ใช่เป็นแค่นักศึกษานะ เป็นคนมีสตังค์ก็มี
ครับ อ๋อ
แต่ไม่ซื้อ
คือ
เช่าไปถือ
คือเขาจะเบื่อ อย่างเงี้ย
ครับ
ซื้อ
ซื้อแล้วมันต้องขาดแพง
ซื้อซื้อ บางทีมันไม่เข้ากับชุดไม่เข้ากับงานอะไรต่าง
เออ
ๆ นะ
ครับ
แล้วแทนที่เขาจะไปซื้อใบใหม่เนี่ย สองสามแสน เนี่ย
อืม
เข้ามาเช่า
ไอ้นี่เราว่าดีนะ
เออ ครับ
เออผมว่าเขาเขามีตังค์แล้วรู้จักใช้เงินเนี่ย
นี่ผมผมเพิ่ง
<chuckles> ครับ
แต่เด็กนักศึกษาเนี่ยอาจารย์
อ่าน
อืม
อา
มัน
นัก นักศึกษานี่ไม่ ไม่รู้จักควบคุมตอนนี้
ไม่รู้จักแยกแยะ
ไอ้ ไอ้ระบบทุนนิยมเนี่ย มันไปยั่วยุอะไรต่างๆ
ยั่วยุ
นี่เรื่องเนี้ยเนี่ยต้องพูดกันอีกวันหนึ่ง
ครับ
นะ
แบรนด์เบิร์นเออ
ทุนนิยมเนี่ยนะครับ
อา แต่
ใช่
แต่เล่าเรื่องเช่านี้ก่อนไหม เพราะ เพราะผมเพิ่งอ่าน
อืมอืมอืม
อ่านเจ้าของผู้ที่ให้เช่ากระเป๋าพวกนี้เนี่ยนะ
ครับ
อืม
ก็เป็นคนมีสตังค์
อืม
แล้วก็มีซื้อของพวกนี้มาใช้ใบละ
อืม
สามแสน ห้าแสน เอ่อ เจ็ดแปดหมื่น ใบละแสนกว่าเนี่ย มีกระเป๋าอยู่เยอะนะ ความที่เขามีสตังค์แล้วซื้อมาใช้
ครับ
อืม
แล้ววันหนึ่งก็ ยังไม่รู้จักพอแหละ เพราะ เพราะว่ามัน มันเบื่อ
อืม
เบื่อของตัวเองก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่า ไอ้คนอื่นก็คงจะเบื่อเหมือนกัน
อืม
แล้วคนบางทีกระเป๋าพวกนี้นะ ถ้าคนไม่มีสตังค์จริงๆเนี่ย มีแค่ใบสองใบนี่ก็หืดขึ้นคอแล้วนะแต่
อืม
อืม
ก็ดิ้นรนจะมีไง
อืม
ครับ
พอมีสตังค์หน่อยก็เอาไว้สักใบแล้ววะแต่นี่มันไม่เข้าชุดไง
อืม
ครับ
เวลาจะไปงานโน้นงานนี้
มันเข้าได้ชุดสองชุด
อืม
ไอ้คุณคนเนี้ย
ครับ
แกก็เลยมาประกาศเลย ประกาศให้เช่าของที่แกมี
อืม
อืม
แล้วแกก็บอกว่าถ้าไม่มาเช่าแกก็ไม่ได้เดือดร้อน
อ่า
เพราะแกมีอยู่มาสะสมมาตั้งนานแล้วมีมาเรื่อยซื้อมาเรื่อยเนี่ย
อ่า
ปรากฏว่าคนมาเช่าเยอะ
อืม
อืม
บางบางใบเนี่ยคนจองล่วงหน้าเลย
อืม
อืม
ว่าวันที่เท่านั้นเท่านี้ฉันจะมาเช่า
จะใช้อ่า
อืม
เพราะเขามีกำหนดการงาน
ครับ
อืม
แล้วแกก็เล่าให้ฟังว่า คนที่มาเช่าเนี่ยไม่ใช่คนจนเหมือนกัน
อืม
ครับ
เป็นคนมีสตังค์เหมือนกัน
อืม
อืม
แต่
เบื่อ
เบื่อของตัวเองบ้างไม่เข้าชุดบ้าง
ครับ
อืม
แล้วก็
ซื้อใหม่ก็แพง
ถ้าถ้าซื้อใหม่ก็เสียตังค์อีกเดี๋ยวก็เบื่ออีกนะ
ครับ ครับ
มีคนให้เช่าอย่างนี้ก็ดี
อืม
ช่วยกันหมุนผมว่าฝรั่งคิดไม่ทันนะ
บเออบางทีเขาเขาเอามาแชร์กันไหมอาจารย์
อืม
มัน
อย่างอาจารย์ไปเช่าแล้วอาจารย์ก็เอาของตัวเองไปวางไว้ให้เขาคนอื่นเช่าเหมือนกันแล้วให้คนนี้เป็นตัวกลางช่วยจัดการสับหลีกให้หน่อย
พูดเหมือน
ก็อาจจะมี
เหมือน time sharing ไงอาจารย์
บ้านเช่า
ฮะฮะ
อา
เหมือนอาจารย์ไปซื้อคอนโดไว้เงี้ยแล้วอาจารย์ไม่ได้ไปอยู่ทั้งปีอะ
อืม
ครับ
แล้วอาจารย์ก็มอบให้เจ้าของโครงการเนี่ยเขาคัดคนมาเช่าแล้วแบ่งผลประโยชน์กันเออไปไปได้นะอาจารย์นะ
เอ๊ะแบบนี้น่าทำธุรกิจนะ
ครับ
อืม
อ่าทำเป็นธุรกิจหนึ่งเลย
เออนะเราก็คัด
เอ่อกระเป๋าส่วนใหญ่พวกนี้จะเก็บไว้ดีนะเพราะมันของมันแพง
ครับ
พอ
อืม
พอเก็บไว้ที่บ้านวันที่ไม่ใช้เขาขัดนะ
คัด
อืม
ขัดแล้วก็ใส่กระเป๋าเป็นถุงผ้า
อืม
นะทับไว้อีกที
มียากันชื้นใส่
ปลอดฝุ่น นะฮะ
อา
มีทุกอย่าง
ครับ
ผมว่านะใครมีของพวกนี้นะเอามารวมกัน
อืม
เหมือนกับคอนโดที่อาจารย์พูด
เออเป็น time sharing
นะแล้วก็ขึ้นเว็บไว้เลยนะว่าที่ศูนย์รวมตรงนี้มีรุ่นไหนรุ่นไหนรุ่นไหนนะ
เออ เออเออ
ครับ
นะเป็นลักษณะแบบนี้ขนาดนี้เนี่ยนะ
เออ
แล้วให้คนเช่าแล้วมีรายได้กันไปหมดเลยนะ
อืม
เหมือนสหกรณ์
เออ
มันมันทำให้เราเรา
เนาะ
อืม
เช่าก็ไม่ได้แพงเกินเพราะว่าเราก็จะได้จากคนอื่นเช่าเราด้วย
อืม
ครับนี่ผม
แต่นี่มันเป็นสังคมผู้ใหญ่มีตังค์ซึ่งโอเคนะวิเคราะห์กันให้ลึกแล้วก็ไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่นะกันนะแต่พอใช้ได้อยู่
ครับ
อืม
แต่ทีนี้ที่น่าเป็นห่วงคือนี่แหละอาจารย์นักศึกษาเนี่ย
ครับ
วัยมันแค่นี้มันยังจะต้องรับผิดชอบ เรียนหนังสือเนี่ยนะอาจารย์แล้วมันก็คิดแต่เรื่องเนี่ยวันนี้จะประกวดอะไร
ครับ
แล้วมันมีบางรายอาจารย์คิดดูนะยังเรียนหนังสืออยู่เนี่ยมันมีโทรศัพท์มือถือสามเครื่อง นะฮะเป็นสังเป็นเขาเป็นลูกของเซเลบเนี่ยไฮโซอ่ะก็พวกหนังสืออะไรก็ชอบไปสัมภาษณ์นะ
ครับ
ครับ ครับ
อ่า ต้องมี บี บี ไว้แชทกับกลุ่มเพื่อน
อืม
อืม
ต้องมี iPhone ไว้เล่นเน็ต
ครับ
นะแล้ว
ต้องมี iPad
ต้องมีอีกอันไม่มือถือยังเป็นมือถืออยู่บี
ครับ ครับ
บี ไว้เล่นไว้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 แชทกับเพื่อนไว้
ครับ
iPhone ไว้เล่นเน็ต iPhone ต้องล่าสุดเลยนะ
iPhone ครับ ครับ
แล้วก็ต้องมีอีกอันไว้เป็นโทรเข้าโทรออก
อืม
อ่านะแล้วโน้ตบุ๊กก็ต้องมีสองเครื่องเครื่องมาตรฐานไว้บ้าน
ครับ ครับ
แล้วเล็กหน่อยเพื่อพกพาติดตัวไปแล้วก็ต้องมี
ครับ อืม
iPad อ่า
อืม
วันหนึ่งพลุงพลังเนี่ยโอ้โหมันจะหอบไปไหนกันเนี่ยนี่ยังเรียนหนังสืออยู่
อืม
อา
คือเมื่อเหตุมันมาจากว่าไม่รู้จักความอดทน
ครับ
นะ
อืม
ถูกระบบสังคมทุนนิยมยั่วยุไปสัก สักหน่อยหนึ่งเท่านั้นนะนะ
ครับ
ก็ขาดสติเลย
ถูกกระตุ้นให้ซื้อบางทีดีมานเนี่ยมันไม่ได้มีหรอกอาจารย์
นะ ครับ
มันถูกกระตุ้นให้อยากมีอยากได้ใครดีอ่ะมันถูกกระตุ้นกระตุ้น
อืม
มันมันมันในเชิงเศรษฐศาสตร์เชิงการตลาดเนี่ยมันถูกทำให้อยากได้ ขึ้นมา
ครับ
คืออะไรที่มันมันเกินประโยชน์ที่จะใช้เนี่ย แล้วเราไปเสียเงินกับมันเนี่ยถือว่าไม่ถูกต้องทั้งหมด
ครับ
แล้วอาจารย์ดูนะบางอย่างนะมันมันเป็นเรื่องที่เราดูแล้วมันอุจจาระเนี่ยก็กลายเป็นแฟชั่นอาจารย์เห็นนักศึกษาผู้หญิงเขาใส่กระโปรงไหม
สั้นๆใช่ไหมครับ
ฮะ
อาจารย์คือจริงๆเราไม่ได้ดัดจริตนะเราก็ชอบมองอ่ะเพลินดี
อืม ครับ
แต่มานั่งนึกอีกทีมันจะนั่งจะลุกยังไง
กรณีที่ที่ใส่กระโปรงสั้น
อืม
กรณีเกิดขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ที่มีช่วงนั้นเป็นช่วงที่พวกผมก็ลำบากใจในการที่จะไปรณรงค์
ครับ
เพราะอะไร เพราะเขามีการย้อมขนอวัยวะสืบพันธุ์นะครับ แล้วก็ใส่กระโปรงสั้น
อืม
แล้วก็ไม่ใส่กางเกงใน
โอ้
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปตายตายตายนี่แหละก็ไปชน
อืมอืม
ชนแล้วก็สลบ แล้วมันก็เปิด
อืม
อ๋อตอนนั้นเป็นข่าว
แล้ว ขับ แล้วก็นักสาธารณสุขนี่แหละนะครับ เป็นแพทย์เป็นพยาบาลนี่แหละ ไปเจอเข้า
อืม
พอไปเจอเข้าปุ๊บ เขาจะไปช่วย เขาก็ไม่กล้าเข้าไปช่วย เพราะมันเหมือนกับไปล่วงเกินอะไรทางเพศหรือเปล่า เขาก็อยู่อย่างนั้นครับแล้ว
หรือว่าหมดแรงเข้าไปมือไม้สั่นอยู่
มือไม้สั่นเลย
มืออ่อนตีนอ่อนอยู่
อืม
นะครับก็เลย
อืม
<coughs> ตอนนั้นก็เลยเป็นเป็นเป็นกรณีของของการ เอ๊ะ จะทำยังไงดี จะไปรณรงค์เรื่องอะไร
อืม
เรื่องของการ สีย้อมเปล่า <laughs> มันไม่ถูกหลักหรือเปล่า หรือ จะไปรณรงค์เรื่องอะไร บางทีสาธารณสุขก็เข้าไป คิดไม่ออกเหมือนกันครับ จะไปรณรงค์เรื่องอะไร ซึ่งซึ่งมันเป็นมันเป็นเทรนด์ มันเป็นแนวโน้ม หรือมันเป็นอะไรที่ที่มันเป็นกระแสทุนนิยมที่อาจารย์ว่ามันเข้ามา
อืม ไอไอ
อืม
เหมือนวิตตองอาจารย์เนี่ยครับ
ไอ อืมไอไอเสื้อเสื้อนักศึกษาที่มันรัดมากๆอะ
ครับ
ไอเนี่ยเขาเรียกเสื้ออวดพลัง
ทำไมฮะ
พอขยับโอ้โหมันมันจะขาดเลยนะ
ปึ้ง กระดุมหลุด
อ่า
โอ้มันแสดงว่าพลังจริงๆ
โอ้อาจารย์อย่าว่าแต่ตอนตอนนี้นี่ดีว่าผมไม่ได้สอนสื่อแล้วนะอาจารย์เมื่อหลา
ครับ
<laughs> ครับ
ยสิบกว่าปีก่อนผมสอนมหาลัยเอกชนน่ะ
ฮะ
มันก็สั้นแล้วนะอาจารย์
อืม
ครับ
สั้นแล้วโอ้แต่ยุคนี้ตอนนั้นสั้นนี่ผมผมยังดุเด็กบางทีเราสอนสอนอยู่เนี่ย
ครับ
อะไรโต๊ะเลคเชอร์มหาลัยมันจะโต๊ะพับได้ไง
ครับ
ไอ้เราก็ยืนสอนอยู่หน้าห้อง
ฮะ
ครับ
นะแล้วนักศึกษาผู้หญิงก็มากกว่าผู้ชาย
ครับ
นั่งแล้วมันก็ไขว่ห้างฟุบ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 ผมก็ใจคอไม่ค่อยดี
อืมเนื้อหาพันกันไปหมด
ครับ
สมาธิไม่ดีสอนไม่รู้เรื่องนะฮะพูดผิดพูดถูก
ครับ ครับ
ฮะ
เออผมก็ดุเขาบอกเออเฮ้ยคุณทำไมไม่เกรงใจผมหน่อย แล้วเนี่ยมันจะสอบแล้วผมเกรงว่าจะสอนไม่ทัน
ครับ
<laughs> สมาธิผมเสีย
อืม
ฮะ
นะฮะคุณทำไมไม่เคารพสถานศึกษาอะไรเลยเหรอ
อืม
อืม
แล้วแล้วคุณทำแบบนี้คุณนั่นอยู่ นะแล้วแล้วคุณไม่คิดเหรอว่าผมผมเห็นไปถึงไหนไหนแล้วมันจะเป็นยังไง
อ่า
อืม
มันเถียงผมว่าไงอาจารย์ก็เห็นเห็นไปเห็นก็เอาไปไม่ได้
ครับ
โอ้
อืม
ผมก็เลยบอกเฮ้ยผมเอาไปไม่ได้แต่ผมจำได้อะ
อาจารย์
อืม
กลับไปยังนึกได้อยู่เลยว่าเห็นอะไรมา
ติดติด
ครับ
ติดตาเลย
ติดตาเออใช่ไหมแล้วคืนนั้นผมเกิดไปทำผิดไปข่มขืนใครเข้าแล้ว
อืม
อ่า
ฆ่าเขาเนี่ยทำไง
อืม
ครับ
ส่วนใหญ่อาจารย์จะจำหน้าไม่ได้ใช่ไหมครับ
ก็ต้องจำหน้าไว้บ้างอาจารย์ไม่งั้นเราไม่รู้ของใคร
ครับ
นี่ไงนี่ขนาดสมัยก่อนนะที่เราว่าสั้นแล้วโอมาสมัยนี้ผมว่าพอมันนั่งปุ๊บสงสัยชายเลิกขึ้นมาถึงคอเนี่ย
อืม
โอ้
โอ้แล้วไปเจอย้อมสี
ครับ
และ
ครับ
เอาต้องต้องเบรกหน้าแล้วอาจารย์นะว่าจะย้อมเป็นสีอะไรดี
เรื่อง ครับ
ครับ